คุณแม่คะ ลูกค้า VIP มาแล้วค่ะ
ฉันมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า
ใครอะบีมแต่งตัวบ้านนอกเชียว
เน่อย่าคิดว่าเป็นลูกค้าแล้วฉันจะกลัว
ไม่ต้องง้อฉัน เพราะฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับพวกคุณเหมือนกัน
ไม่ทราบว่าคุณวันให้บีมแต่งตัวสวยๆมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่ามีอะไรจะให้บีมทำ
พอดีว่าวันนี้จะมีลูกค้า VIP เข้ามาคุยเรื่องโปรเจกต์พิเศษ แต่ฉันดันมาติดธุระด่วนนะสิ ฉันเลยอยากจะให้เธอต้อนรับลูกค้าแทนฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา
ได้สิคะคุณวัน เรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลย
ดีค่ะ จัดเตรียมที่ห้องอาหาร VIP ของโรงแรมได้เลยนะคะ ดูแลลูกค้าให้ดีนะคุณบีม เพราะลูกค้าคนนี้เขามีผลต่อโปรเจกต์ของฉัน
ได้ค่ะคุณวัน บีมจะดูแลแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยค่ะ
ดีค่ะ ถ้าจบงานฉันจะให้โบนัสคุณ
ขอบคุณค่ะคุณวัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วบีมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ค่ะ
เป็นไงลูกคุณวันเรียกหนูไปพบมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณแม่ คุณวันเขาแค่มอบหมายให้หนู เป็นคนต้อนรับลูกค้า VIP ของโรงแรมค่ะ
ต้อนรับเลยเหรอลูกแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีงานเลี้ยงนะสิ
ใช่ค่ะคุณแม่ จัดเลี้ยงที่ภัตตาคารหรูเลยนะคะ
โอ้ยแม่ขอไปด้วยได้ไหมลูกแม่อยากกินอาหารหรูๆนะลูกนะ
เดี๋ยวคุณวันเขาว่าเอานะคะคุณแม่
ไม่ต้องกลัวหรอกลูกแม่จะรูดซิปปากถ้าคุณวันกลับมาแม่จะรีบหนีออกมาเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ได้ค่ะคุณแม่
ขอบคุณจ้ะลูกแม่ขออาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียมเลยนะจ๊ะลูกแม่
จัดไปเลยค่ะ
เฮ้ย ประชุมเสร็จสักที กินเวลาไปตั้งครึ่งวันแน่ฮัลโหลค่ะ อ้าว ถึงแล้วเหรอคะ งั้นเข้าไปรอวันที่ห้องอาหาร VIP ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ พนักงานของวันรอต้อนรับอยู่ เดี๋ยววันจะรีบตามไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฉันหิวไส้กิ่วแล้ว
ใจเย็นๆหน่อยสิคะคุณแม่ รอหน่อยเถอะค่ะ ลูกค้าเขาจะเอาเงินมาให้บีมนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ได้กินแล้วค่ะ ท่องเอาไว้นะคะ Money not everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินค่ะคุณแม่
โอเคลูก แค่คิดถึงกลิ่นเงิน แม่ก็ใจเย็นแล้วลูก
ค่ะ รอก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะ ฉันชื่อฟ้า คนที่มีนัดกับคุณวันนะคะ
คุณฟ้า คุณแม่คะ ลูกค้า VIP มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณฟ้า บีมนะคะ ส่วนนี้คุณแม่จุ๋ม คุณแม่ของบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นเชิญคุณฟ้านั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ได้ค่ะ
คุณฟ้านี่หน้าตาสะสวยจังเลยนะคะเนี่ย จุ๋มเห็นครั้งแรกก็ตะลึงในความสวยคุณฟ้าเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จริงค่ะคุณแม่ สมแล้วที่เป็นลูกค้าโปรเจกต์พิเศษของโรงแรมบีม
งั้นเอาละค่ะ ถ้าคุณฟ้ามาแล้วเราก็มาทานอาหารกันดีกว่า
แล้วไม่ต้องรอคุณวันเหรอคะ
ไม่ต้องค่ะ คุณวันให้ทานได้เลย
อ๋อค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า
ใครอะบีม แต่งตัวบ้านนอกเชียว
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วเข้ามาในนี้ทำไม
ฉันมาพบคุณวันค่ะ ฉันเป็นลูกค้าของโรงแรมนี้
ฮะ ลูกค้า บีม โรงแรมหนู มีลูกค้าบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ด้วยเหรอ เสียชื่อโรงแรมหมด
หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะคุณแม่ นี่เธอ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเธอจะเป็นลูกค้าของโรงแรมจริงๆ เธออาจจะมาแอบอ้างกินฟรีก็ได้ ใครจะไปรู้
นี่ค่ะ เชื่อหรือยังคะ ถ้าไม่เชื่อ ฉันกลับก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวฉันค่อยไปคุยกับคุณวันทีหลัง
คุณวันนัดลูกค้ามาสองคนเหรอลูก
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคุณแม่ ให้มันนั่งๆไปก่อนแล้วกันค่ะ โอเค งั้นเชิญนั่ง อย่ายืนค้ำหัวคุณแม่ฉัน
เสียอารมณ์ ทำไมฉันจะต้องมานั่งร่วมโต๊ะกับเธอด้วย อาหารจะเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอโทษนะคะคุณป้า มันไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อีมันจี๊ดมันจี๊ดบีมมันเรียกแม่ว่าป้า
คุณแม่ สำรวมหน่อยสิคะ เกรงใจคุณฟ้า
ก็ได้ลูก ฉันเห็นแก่ลูกค้า VIP นะไม่งั้นฉันอาละวาดไปแล้ว
เออ ทานอาหารกันดีกว่าค่ะคุณฟ้า นี่ค่ะสำหรับคุณฟ้า
ขอบคุณค่ะคุณบีม
เอาเลยค่ะคุณแม่ อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยลูก หนูเอาด้วยสิ
อืม โอ้ยค่ะคุณแม่
โออิชิก็กินเยอะๆนะลูก ทานเยอะๆนะคะคุณฟ้า
ค่ะ
ทานเลยนะคะคุณ
ค่ะ นี่คุณคะ ฉันจะคีบปลาแซลมอนค่ะ
เธอกินเป็นด้วยเหรอ สภาพบ้านนอกแบบนี้ คิดว่าจะกินเป็นแต่ปลากระดี ปลาซิวปลาสร้อย <laughs> เอานี่ลูกบีมปลาแซลมอนของโปรดของหนู
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ซูชิเธอก็กินไม่เป็นหรอก เพราะแถวแถวบ้านเธอคงรู้จักแต่ข้าวเหนียว ลาบ ก้อย
คุณแม่ คุณแม่ก็แซวแรงเกินไปไหมคะ
ฉันว่ามันก็ธรรมดานะคะ เพราะเวลาที่คนเราพูดแล้วไม่ได้กลั่นกรองผ่านสมอง มันก็ต้องแรงอยู่แล้วล่ะค่ะ
นี่แกกล้าว่าแม่ฉันเหรอ
ก็แม่คุณพูดจาไม่ดีใส่ฉันก่อนนี่คะ
เน่อย่าคิดว่าเป็นลูกค้าแล้วฉันจะกลัวนะแค่ลูกค้ากระจอกกระจอกคนเดียว ฉันไม่ง้อก็ได้
จริงลูก เราง้อแค่ลูกค้ารวยๆอย่างคุณฟ้าคนเดียวก็พอ
ก็ดีค่ะ ไม่ต้องง้อฉัน เพราะฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับพวกคุณเหมือนกัน เฮ้ย ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ถ้าคุณวันเขามาเห็นพฤติกรรมของพนักงานตัวเอง ว่าทำตัวชอบดูถูกคนอื่นไปทั่ว แบบนี้คุณวันเขาจะทำยังไง แต่ฉันว่า น่าจะถูกไล่ออกนะ คิดเหมือนกันไหมคะคุณ
เออ แกจะให้ฉันถูกไล่ออกเหรอ
บีมลูก มันปากดีแบบนี้ อย่าไปยอมมันนะลูก
ไม่ยอม ไม่ยอมแล้วจะทำอะไรฉันได้คะ
ทำอะไรเนี่ยเหรอ ก็ทำอย่างนี้ไง
สะใจแม่จริงๆลูก
สาม ต่ำสามที่สุด
โอ๊ย ไม่ต้องเอาเวลามาว่าฉันหรอก เพราะฉันไม่รู้สึก
ไป แกกลับบ้านนอกแกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับ พวกฉันจะต้อนรับแต่คุณฟ้า ลูกค้า VIP
ไปสิ ไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะคุณบีม ทำไมห้องอาหารถึงได้เลอะเทอะเปื้อนแบบนี้
ว้ายคุณวันมา
คุณวัน ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณฟ้า คุณลูกหมู
คือว่าพนักงานของคุณวันสาดน้ำใส่คุณลูกหมูนะคะ
คุณบีม
คุณวันคะ ฟังบีมอธิบายก่อนนะคะ บีมแค่จะจัดการคนที่มาก่อกวนคุณฟ้า
ลูกค้า VIP ของเรานะคะ
อะไรของคุณ คุณฟ้าเขาไม่ใช่ลูกค้า VIP เขาแค่มาปรึกษาเรื่องการเงินกับฉันเท่านั้น
อ้าว แล้วถ้าคุณฟ้าไม่ใช่ แล้วจะเป็นใครล่ะคะคุณวัน
ลูกค้า VIP ของฉัน ก็คือคุณลูกหมูไงคะ
ฮะ ยายบ้านนอกเนี่ยนะ สภาพมันเหมือนคนไม่มีเงินเลยนะคะคุณวัน
ใช่ คุณลูกหมูนี่แหละ คนรวยตัวจริง เขามีที่ดินเป็นหมื่นไร่ แถมยังถือหุ้นอีกหลายบริษัท เธอกับแม่เธอ ตาต่ำจังเลยนะ
ถ้าคุณลูกหมูรวยขนาดนั้นทำไมคุณลูกหมูไม่ใส่เสื้อผ้าดีๆ ใช้ของแบรนด์เนมล่ะคะ
ฉันไม่ได้ยึดติดกับเปลือกนอกขนาดนั้น คุณรู้อะไรไหมคะ คุณค่าของคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่สวมใส่ แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจ นิสัย และการกระทำมากกว่าค่ะ อย่าเอามาตรฐานความคิดของพวกคุณมาตีค่าคนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
คุณวันคะ ฉันขอกลับไปคิดเรื่องโปรเจกต์ก่อนนะคะ เพราะคนของคุณทำกับฉันเกินไป
ค่ะคุณลูกหมู วันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
อุ๊ยไม่คุยเรื่องโปรเจกต์แล้วว่าลูก หนูจะโดนอะไรไหม
หนูไม่รู้ค่ะคุณแม่
คุณบีม คุณทำให้ฉันเสียงานนี้ ฉันไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก คุณแม่ หนูโดนไล่ออกค่ะ
คุณฟ้าคะ ตามฉันมาค่ะ
ค่ะ
คุณวัน คุณวันบีมขอโทษค่ะ คุณวันอย่าไล่บีมออกเลยนะคะ โอ๊ย คุณแม่ช่วยบีมพูดหน่อยสิคะ
แม่จะช่วยยังไงล่ะ คุณวันเกือบเล่นงานแม่เหมือนกันลูก
โอ๊ย งาน
ก็ไม่ได้ เงินก็ไม่ได้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน